วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best practice การยกระดับการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เจ้าของผลงานคือนางสาวโศจิรัตน์ เณรแขก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดนางลือ ชื่อผลงาน การพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียนภาษาไทย ด้วยนวัตกรรมวิธีการฝึกฝน โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ความสำคัญของนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หลักสูตร ได้กำหนดไว้ว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะต้องอ่านออกเขียนได้ เมื่อได้รับมอบหมายจึงได้ศึกษาวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งรูปแบบวิธีการสอนมีหลากหลายวิธี กิดานันท์ มะลิทอง ได้กล่าวไว้ว่าสื่อการสอนเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างประสบการณ์ทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สื่อการสอนมีให้เลือกมากมายหลายชนิด สิ่งสำคัญคือครูผู้สอนจะต้องเลือกและใช้สื่อการสอนให้เหมาะกับบทเรียน สื่อการสอนนั้นจะต้องใช้ได้อย่างสะดวกและที่สำคัญก็คือเมื่อนำมาใช้แล้วจะช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงเป็นที่มาของการนำนวัตกรรมวิธีการฝึกฝน โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มาใช้ในการพัฒนาการเรียนการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ 2. เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถด้านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้มีคุณภาพสูงขึ้น 3. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้สูงขึ้น เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทย เพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตร ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ 1. ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 2. ออกแบบการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning 4. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้และการทำงานร่วมกันของนักเรียน มีกระบวนการคิดและการค้นพบด้วยตัวเอง โดยใช้กระบวนการ Active Learning 5. สร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน 6. วัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยใช้การวัดตามสภาพจริง ทั้งนี้นี่คือการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงปกติ แต่นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงปกติแล้ว ข้าพเจ้าได้นำสื่อนวัตกรรมชุดนี้ ซึ่งสื่อที่ได้มาจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน LINE ในเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งสื่อเหล่านี้ข้าพเจ้าได้นำมาใช้นอกเหนือจากเวลาการสอนดังนี้ 1. จัดมุมสื่อการเรียนการสอนไว้ในห้องเรียน 2. กำหนดให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกฝนทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย จากสื่อการเรียนรู้ที่ครูเตรียมไว้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องทุกวัน โดยใช้ช่วงเวลาดังนี้ ช่วงเวลารอเปลี่ยนชั่วโมง หากนักเรียนคนใดทำงานเสร็จก่อนเวลาจะได้เล่นเรียนรู้สื่อระหว่างรอไปเรียนชั่วโมงต่อไป ใช้ช่วงเวลาช่วงพักกลางวัน ชั่วโมงสอนส่งเสริม หรือช่วงก่อนเลิกเรียน 10-15 นาที 3. ลักษณะการฝึกฝนของนักเรียนจะมีครูคอยดูแลและแนะนำหากนักเรียนต้องการความช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องและเต็มศักยภาพ การเรียนรู้ของนักเรียนจะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้กับกลุ่มเพื่อน การเรียนรู้จากครูร่วมกิจกรรม เช่น เล่นเกมอ่านบัตรคำ แข่งขันอ่านบัตรคำ เกมอักษรพยัญชนะไทย เกมตัวต่อ และอื่นๆ ซึ่งครูสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย ตามแต่เวลา ผลการดำเนินงาน จากการพัฒนาความสามารถในการอ่านการเขียนภาษาไทย ด้วยนวัตกรรมวิธีการฝึกฝน โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตลอดปีการศึกษา 2566 ปรากฏผลดังนี้ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีความสามารถด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยสูงขึ้นทุกคน หลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน 2. ผลการทดสอบการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเป็นไปตามเป้าหมายกำหนด นั่นคือผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ RT ในปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 84 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 95.85 ภาษาไทยปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 83.26 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด 4. นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาอื่นๆ ของนักเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าร้อยละ 70 ทุกวิชา ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด ปัจจัยความสำเร็จ 1. ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดทั้งในด้านนโยบายและงบประมาณ ตั้งแต่ระดับสพฐ เขตพื้นที่การศึกษาและระดับสถานศึกษา 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญและเอาใจใส่ดูแล โดยมีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนส่งเสริมในด้านต่างๆ ให้คำแนะนำและกำลังใจ 3. เพื่อนร่วมงานและบุคลากรทางการศึกษาให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือ 4. การร่วมกิจกรรมของนักเรียนมีความพร้อมและให้ความร่วมมือในทุกครั้ง 5. ผู้ปกครองเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ 1. การวางแผนที่ดีจะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเตรียมตัวครูผู้สอน การเตรียมจัดสภาพแวดล้อม การเตรียมตัวผู้เรียน การใช้สื่อให้เหมาะสมกับขั้นตอนและวิธีการที่เตรียมไว้ หรือแม้แต่การติดตามผล 2. การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนให้สำเร็จจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ปัจจัยด้านผู้เรียน ปัจจัยด้านครูผู้สอน และความร่วมมือของทุกฝ่าย 3. ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอในการทำกิจกรรมเป็นสำคัญที่จะช่วยให้ผลสำเร็จนั้นยั่งยืนได้ และ 4. ผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมและปัจจัยความสำเร็จต่างๆ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 1. มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การจัดทำวารสาร การเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ เพจโรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง หรือประกาศเสียงตามสายของทางโรงเรียน 2. การแจ้งเผยแพร่ให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียนทราบในที่ประชุมกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การแจ้งข่าวสารหน้าเสาธง 3. การได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน 4. ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ตามการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา CNT ชัยนาทโมเดล ปีการศึกษา 2566 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม100คะแนน ในการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ปีการศึกษา 2566 จำนวน 5 คน ได้รับเกียรติบัตรจากสพฐ.
ขอขอบคุณค่ะ